ออกจากอุทยานมาได้ น่าจะสองชั่วโมงแล้วครับผม กำลังมุ่งมุ่งหน้าไปที่เชียงรายนะครับ ก็ มีน้ำร้อนเราก็สบายเพราะว่าเรา ชง กาแฟกินระหว่างทางได้ ช่วงจังหวะนี้มันไต่ขึ้นเขาลงเขาเยอะเลยนะครับ เพราะเตรียมเพราะทางคดไปคดมาตลอดทางเลย ก็เลยสันนิษฐานว่าสงสัยต้อง ขึ้นลงเขาตลอดแน่เลย ครับ น่าจะยังร้อนอยู่ กระปุกน้ำร้อนนี่ก็ ของเก่าของแก่ โอ้ยังร้อนอยู่ฮะ ควันตุ๋ยเลย เอ๊สบายเลย ก็เดี๋ยวข้างหน้านี้จะมีอุทยานอีกหนึ่งอุทยานนะครับเดี๋ยวว่าจะ แวะเข้าไป ปั๊มตาสักหน่อยก่อนนะ ก็เปิดกระจกรับลมนะครับเพราะอุณหภูมิข้างนอกมันค่อนข้างเย็น แต่พอเปิดกระจกได้ไม่นานนะครับโอ้โหครับ ก็ต้องรีบปิดเลยเพราะว่าเจอกลิ่นยางไหม้ เพราะบางทีไต่ตามกันมาหลายๆคันแล้วอาจจะมีบางคันไม่ไม่ชำนาญการขึ้นลงเขาอะครับผม แล้วก็ ปรากฏว่าอาจจะเหยียบเกียร์มากเอ้ยเหยียบเบรกมากไปแล้วเลยเบรกมันไหม้ฮะ จริงๆดูตามทางแล้วมันเป็นทางค่อนข้างเหมือนกับยังเขาเรียกอะไรนะเหมือนทางเล็กๆแล้วก็ทางถ้ากลางคืนนี่ถือว่าเปี่ยวเลยนะแต่ว่าปรากฏว่ารถ เที่ยวเยอะกว่าที่คิดเยอะเลยครับผม เพราะมันจะเป็นทางที่ตัดผ่านระหว่างจังหวัดทางน่านนะครับ ไปทางซ้ายมือในแผนที่คือไปทางเชียงเชียงรายนะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ไม่ใช่ทางหลักนะครับผม แต่ว่ารถเยอะครับผมน่าเป็นยังเป็น ควันหลงของเทศกาลท่องเที่ยวของปีใหม่อยู่ก็ได้ครับข้างหน้าก็คือถ้ำหลวงสะเกินนะครับผม ทิวทัศน์แถวนี้นี่ไม่ธรรมดา ขุนเขารายล้อมทั้งนั้นเลยครับผม หน้าผาด้านหน้าไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมนะครับแต่โอ้โห เหมือนตั้งตระหง่านรอตั้งรับเราเลยนะครับเนี่ย สูงใหญ่อลังการ อากาศก็เย็นสบายครับลมพัดแถวนี้นะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้แวะหรือเปล่านะครับถ้ำหลวงสะเกินแต่ว่าจะมีไปประทับตาที่อุทยานอ่า ของสะเกินนะครับชื่อเต็มผมไม่แน่ใจ โอเคนะครับ เฮ้ยมีบ่อมีสระน้ำด้วยนะครับผมบนเขาเนี่ยอยู่ทางขวามือครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านู่นนะฮะ ทางขวามือ โอ้นึกว่าภาพลวงตาสระน้ำจริงๆนะเนี่ยนี่อยู่บนเขานะเนี่ย อ๋อโอเคครับผมเดินทางต่อนะ กำลังเดินทางไปตามถนนเส้นที่ไม่ใช่เส้นหลักนะครับเป็นถนนเส้นเล็กนะครับ คือทีแรกว่าจะไปอีกที่หนึ่งแต่บังเอิญว่ามีจุด point หนึ่งโผล่เข้ามาในบริเวณใกล้เคียงที่เรากำลังจะไปแล้วไปอ่านรีวิวดูรู้สึกว่าจะมีแต่คนได้รับความประทับใจกับจุดนี้ มันก็เลยทำให้ผมเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนจุดไปที่นี่แทนนะครับผม แต่รู้สึกว่าจะออกมาเส้นทางจะมีแต่ทางเป็นทางเล็กๆ นะครับไม่เป็นทางโทเรียกว่าทางโทไม่ใช่ทางเอกหรือทางตีด้วยซ้ำตรงนี้ แต่ว่ามันก็ มีเรื่องน่าประหลาดใจนิดนึงคือเมื่อกี้อย่างแยกบางแยกเนี่ยผมเห็นคือเขาจะมีการคล้ายๆกับเอา ทำบังเกอร์บังเกอร์ก็คือหมายถึงว่าเอากระสอบทรายอะเนาะมาเรียงเรียงเรียงเหมือนเป็นป้อมปืนกลเล็กอย่างเงี้ยฮะเอ่อก็ขับผ่านมาก็ทำให้รู้สึกเกิดความ ประหวั่นพรั่นพรึงเล็กน้อย <laughs> นะครับว่า <laughs> ยังไงเหรอ <laughs> ไอ้ที่ที่เราจะไปนี่คือ <coughs> จริงๆเริ่มมาติดทางฝั่งเขาเรียกอะไรนะชายชายแดนของลาวนะครับผมนะ ก็อีกประมาณสามสิบกิโลนะครับก็จะถึงนะครับผม จุดที่เราจะขึ้นไปก็ ต้องขึ้นไปดูตอนประมาณตีห้านะครับผมคือเราต้องนอนอยู่ข้างล่างก่อน แล้วก็เช้ามืดเลยก็ค่อยขึ้นไปดูชมวิวนะครับผมโอเคครับเดินทางกันครับผมเนี่ยครับผมเป็นทางเล็กๆเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมนานๆก็จะมีรถผ่านมาทีนึง โอเคแล้วเมื่อกี้ก็ จี พี เอส ก็สร้างเรื่องอีกแล้ว คือหมุนหมุนติ้ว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 อยู่ที่เดิมจนผมต้องได้จอดรถถามคนถามทางเอา จะเป็นซะอย่างนี้ครับ จี พี เอส วันดีคืนดีก็ทำให้เราแบบ อะไรล่ะหลงทางขึ้นมาเฉยๆเลย <laughs> เนี่ยครับแต่ก็ยังมีคนสัญจรอยู่นะครับก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนสัญจรเลยแถวนี้ก็มีอยู่นะครับผม แวบ แต่บางช่วงทางก็มี หลุมบ่อนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทางโอเคครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวใกล้ถึงจุดหมายเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ดูทางที่พี่ จี พี เอส แกพาผมมาดิครับผม <laughs> ไต่ ขึ้นมาเหมือนกับทางอ่าเหมือนทางรถวิบากเลย แต่พอขึ้นมาบรรจบกับทางตรงนี้แล้วก็โอ้มองลงย้อนลงไปก็ โอ้โหขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ย นู่นครับ ทางที่เพิ่งไต่ขึ้นมา นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> พี่ จี พี เอส แกพาผม เป็นไอ้นั่นเลยขับเป็นรถกระบะ โฟร์วีล เลย เนี่ยครับผม <laughs> ที่มองลงไปเห็นถนนนะครับโค้งไปโค้งมาที่ผมเพิ่งขึ้นมา แต่ตอนนี้ก็ยังแดดแรงอยู่นะครับผมก็ถือว่าได้ชมวิวบรรยากาศดีๆด้วย ที่ไต่ไปไต่มาเมื่อกี้นะครับผมเสร็จปุ๊บแล้วผมก็มาโผล่ขึ้นตรงเนี้ย เนี่ยมาบรรจบกับทางทางที่มันค่อนข้างดีขึ้นเนี่ยนะครับผม <laughs> ไต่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 แล้วมาโผล่ปั๊บขึ้นมาตรงนี้ผมแล้วพอมาโผล่ตรงเส้นนี้ผมนึกในใจโอ้ยรอดตายแล้วผม <laughs> เพราะทางเมื่อกี้เหลือแต่มอเตอร์ไซค์ที่สวนไม่มีรถใหญ่แล้ว ก็โอเคว่ามันรถก็ไม่ได้บรรทุกอะไรเยอะมันก็รถมันก็เลยน้ำหนักมันก็เบาอยู่ครับผม มันก็ เลยขึ้นมาได้ นะครับตอนนี้ก็มาเจอทางนี้ก็ค่อนข้างสบายใจขึ้นหน่อยหนึ่งละ นี่ครับ ทางดีมีเซเว่นครับแถวนี้ โอเคไปกันต่อครับผม สู้ๆนะลูก <laughs> พาพาพ่อไปเที่ยวให้จบทริปนะลูก เลยนะครับที่เราจะไปก็คือภูชี้ฟ้านะครับผมเหลืออีกสิบสามกิโลนะครับผม แหมว่าจะแอบไว้เฉลยทีหลังแต่ว่าคนมาก็บอกตรงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ <laughs> วิว อยู่บนยอดเลยครับผมแล้วก็ข้างล่างไม่ใช่แค่มีภูเขานะครับเรียกว่าเป็นเทือกเขาอยู่ข้างล่างเลยครับผม อิจฉาคนที่เขาได้อยู่บริเวณที่อากาศดีๆอย่างนี้เนาะ แต่ก็พูดยากนะเพราะว่ามันก็มีเรื่องการทำมาหากินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนอกจากความสวยแล้ว โอเค อันนี้เป็นเขตชุมชนแล้ว ผาตั้งผาตั้งก็ไปทางนี้เหมือนกันอ๋อ มีจุดพักรถนะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะหยุดไหม เออ เขามีอะไรกัน เอ่อแถวนี้รู้สึกการดูการแต่งตัวแล้วก็ ที่ อยู่อาศัยแล้วนี่เป็นคนเอ่อเป็นชาวเขาแล้วแต่เผ่าอะไรนี่ ไม่ไม่มีความรู้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุมชน ก็ต้องขับรถช้าๆเพราะมีทั้งเด็กด้วยนะครับ เขตชุมชนเราก็ต้องเคารพกฎชุมชนนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับก็จะมีเด็กๆเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเลิกเรียนแล้ว และยิ่ง อย่างนี้เราก็ยิ่งต้องขับระวังมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ตอนนี้วิวเริ่มสวยแล้วครับเพราะรู้สึกจะทำเป็นลักษณะเหมือนของที่พักแล้วก็รีสอร์ทอะไรเงี้ยนะครับ ที่ผ่านมาจะมีเห็นหลายรีสอร์ทแล้วนะครับ ทางโซนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นพื้นพื้นราบมากกว่าทางทางที่ผ่านมานะครับ พื้นที่ทางทางเขตนี้จะสวยกว่า อันนี้เป็นจุดเอของทางหลวงนะครับผมจุดบริการกางเต็นท์ จุดบริการทั่วไทยลานกางเต็นท์ภูชี้ฟ้าของแขวงทางหลวงนะครับผม นี่ จุดบริการงานกางเต็นท์ภูชี้ฟ้านะครับ แต่ตอนนี้แดดยังนั่นอยู่แดดยังแรงอยู่ ที่ขับผ่านมา ทาง ริมผานี่จะมีที่เขาให้บริการกางเต็นท์และทำเป็นลักษณะเต็นท์โดมเต็นท์อะไรนะเยอะเลยนะผมไม่รู้มองเห็นแล้วป่ะ แต่ตอนนี้แดดยังแรงอยู่นะ นู่นนะ เห็นคุณเขาไปนู่นเลยแยกเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับผม นี่ ตรงไปตามทางนี้นะครับก็จะไปอุทยานภูชี้ฟ้านะครับ อันนี้ทางที่เรามานะครับทางนี้แล้วก็ขับออกไปทางนู้นนะครับผม ก็เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงก่อนแล้วก็ เดี๋ยว ค่อยเข้าไปที่อุทยานนะครับนี่นะครับผม ป้ายอุทยานนะครับอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้านะครับผม นี่นะครับผม ถึงละก็เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าอีกประมาณกิโลนึงนะครับก็จะถึงลานกลางเต็นท์นะครับ คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ก็คือหลังหกโมงเย็นเนี่ยเขาจะไม่เปิดให้ลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะซื้อหรืออะไรที่เป็นของกินอะไรที่เยอะๆอยู่ข้างนอกเนี่ยก็ให้พักแนะนำให้กางเต็นท์ข้างนอกจะสะดวกกว่านะครับ ส่วนถ้ามีการเตรียมของกินมาแล้วนี่ก็โอเคครับเขาก็โอเคให้แนะนำให้ไปกางข้างบนได้ อุ้ย เกียร์ดีไม่พอครับต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ แอล ครับผม <laughs> ชันเกินไป โอ้ สะดุดนิดนึง โอเค ไปกันต่อครับผม โอ้ชันเอาเรื่องอยู่ครับผม ไต่กันสุดเหวี่ยงอยู่ครับ เออแต่ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะมีคำอันเขาจะเรียกว่าณอุทยานบางอันก็เรียกอุทยาน ผมก็เลยไม่
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมถามตรงนี้ก่อนเขาบอกว่าติดต่อกางเต็นท์ ชวบ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับติดต่อกางเต็นท์อยู่ตรงไหนครับ
ลานกางเต็นท์ของเราอยู่ตรงนี้แหละค่ะลานสุดท้ายแล้วข้างล่างก็จะมีอีกหนึ่งลานที่พี่ผ่านขึ้นมา
อ๋อครับผม
กางเต็นท์อุทยานตรงนี้เลยค่ะเชิญดูก่อนค่ะ
เป็นเป็นยังไงครับ
มันจะเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะเป็นขั้นบันได
อ๋อครับผมอ๋อเพิ่งเห็นมองลงไป
จ้ะ
อ่าแล้วห้องน้ำจะอยู่ทางไหนนะครับ
ห้องน้ำจะอยู่ตามแนวสายไฟเลยค่ะใกล้สุดตรงต้นไม้กอกล้วยแล้วก็
อ๋อทางล่างนู้นนะครับ
ฝั่งนี้จะมีสามค่ะแล้วก็ฝั่งซ้ายจะมีหนึ่งค่ะ
อ๋อครับอ๋อก็มีคนอยู่ใช่ไหมครับ
จ้าเพิ่งมาสองกลุ่มวันนี้ค่ะ
อ๋อก็ก็เดี๋ยวโทษนะ
เต็นท์น่ะเป็นเต็นท์ของอุทยานกางไว้ให้เช่าอะค่ะ
อ๋อถ้าถ้าเป็นของอนุอุทยานเท่าไหร่ครับ
หลังละห้าร้อยค่ะ
หลังละห้าร้อยเนาะ ตรงไหนมุมไหนอ๋ออ๋อติด
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ
โอ้
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แนะนำนิดนึงนะครับว่าตรงไหน ที่เหมาะที่จะกาง
แต่ตอนเช้าต้องขึ้นไปดูข้างบนค่ะตรงนี้จะไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้จะมีบางวันก็มีทะเลหมอกบางวันก็ไม่มีค่ะ
ครับ อ๋อ ตรงนี้ก็เรียกว่านอนก็พอเนาะแล้วก็ค่อยจะหมอกค่อยขึ้นไปดู
ค่ะ จ้ะ
อ๋อเข้าใจ
ค่ะ
โอเค
ถ้าส่วนมากมาก่อนเขาก็จะเลือกอยู่ลานข้างบนเพราะว่าขี้เกียจขนของอะค่ะ
อ๋อนู่นนู่นนู่นตรงนู้นก็มี อ่ะจริงจริงจริง
<laughs> จ้ะ
ค่าบริการ
ของเราแล้วแต่จะช่วยบำรุงสถานที่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับมันเป็นนั่นแล้วแต่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
แต่ถ้าจะกางก็ช่วยกรุณาลงทะเบียนให้หนูด้วย
ของอุทยานของภูชีฟ้าเนี่ยเขาจะให้จอดรถด้านบนนะครับแล้วก็ ลงมากลางนะครับแล้วก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ อันนั้นก็คือเต็นท์คุณปู่นะฮะ เต็นท์อายุสิบห้าปีของผม วันนี้พาเต็นท์คุณปู่เที่ยวไปทั่วเลย อ๋อ เดี๋ยวต้องนั่งนึกดีๆว่าจะ เอาอะไรบ้างแต่ละรอบนี้ ต้องขนให้คุ้ม ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว คือ เก้าอี้ ไป ที่นู่นที่นี่มาปรากฏน็อตหายไปตัวหนึ่ง ขาหลุดไปแล้ว ไม่เป็นไร ขาหลุดก็ลุยได้ เออ เออ ลุยไปด้วยกันลูก กึบ เอ้ยขอไป วางงี้แล้วกัน เอาแค่ไปต้ม ต้มกาแฟได้ก็โอเคนะคิดว่า เดี๋ยวต้องเซตของก่อนนะครับเพราะว่า คนหลายรอบมันเหนื่อยเราต้องเซตดีๆ เดี๋ยวเซตของใหม่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณตีห้าครึ่งนะครับเดี๋ยวไปถามข้อมูลเจ้าหน้าที่ก่อนเพราะว่าจะขึ้นไปดูภูชีฟ้านะฮะเห็นว่าเดินไปก็ประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรนะฮะ แต่ถ้าเป็นรถของ ที่เขาบริการรู้สึกเอ่อไปกลับนี้ร้อยหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
ด่านเปิดตั้งแต่ตีสี่ครึ่งค่ะ
ด่านเปิดนี่หมายถึงด่านอันนี้หรือว่าด่านนู้น
ทั้งตั้งแต่ด่านแรกขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อความหมายถ้าอย่างสมมติผมผมกางเต็นท์อยู่นี่แล้วก็คือขึ้นไปตามเวลาเลย
ได้ค่ะ ด่านเปิดตั้งแต่ตีสี่ตีสี่ครึ่งสามารถเอารถส่วนตัวขึ้นได้เลยค่ะ
ก็ขึ้นไปเลยเนาะตีสี่ครึ่งขึ้นไปก็แล้วมันจะมีจุดที่เราเราจะเห็นแล้วรู้เลยว่าเราสามารถเอารถจอดตรงนั้นแล้วเพื่อไปต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับตรงนั้นมันมันจะเป็นจุดให้เราเดินต่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะถึงลานจอดด้านบนจากลานกางเต็นท์ขึ้นไปหนึ่งกิโลค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องเดินต่อขึ้นไปอีกเจ็ดร้อยหกสิบเมตรจะถึงยอดภู
อ๋อ อ๋อ แต่ส่วนใหญ่เขาก็เดินขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าไปถึงจุดนั้นต้องเดินทุกคนค่ะ
อ๋อ ตรงอ๋อมันเดินอยู่แล้วอืมอืมอืมมันจุดบังคับต้องเดินอยู่แล้ว
ใช่ถ้าจุด ถ้าจุดนี้ ถ้าวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงวันหยุดยาวๆอะค่ะ
อ่า
ช่วงที่รถเยอะๆเราด่าน จะรถส่วนตัวจะขึ้นได้หลังเก้าโมงครึ่งค่ะ ต้องนั่งรถคิวของ ชุมชนขึ้น ขึ้นสี่สิบบาทลงสี่สิบบาทต่อท่านค่ะ
อ๋อ อืมเพราะช่วงนั้นปริมาณคนจะเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแล้วตรงข้างบนช่วงนี้ล่าสุดนี้บรรยากาศเป็นยังไงครับเป็นหมอกหรือเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ต้องลุ้นค่ะ
อ๋อมันเป็นวันๆไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ละวันเพราะว่าอากาศข้างบนจะไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเคจะได้ไม่อุตส่าห์มาถึงแล้วยังไงอยากได้บรรยากาศกลับไปดูหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เวลาตีห้านะครับผม ที่ลานอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้า กำลังรอรถนะครับ รอรถที่จะพาขึ้นไปชม ภูชี้ฟ้าด้านบนนะฮะ ที่แรกว่าจะขับรถขึ้นไปเอง สองจิตสองใจอยู่ เพราะว่าเราไม่ไม่รู้ทาง ก็เลยเดี๋ยวคิดคิดใหม่อีกทีหนึ่งว่า เดี๋ยวไปกับรถที่เขาบริการนักท่องเที่ยวดีกว่า สบายใจกว่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันครับ กลับได้รถขึ้นไปบนยอดดอยแล้วนะครับผม แต่ว่าคิดผิดนะไม่เอาผ้าห่มมาด้วยเหมือนคนอื่นเขาครับผมหนาวโคตรๆเลย ใส่เสื้อกันหนาวมาตัวเดียว ทีแรกว่าจะรถขึ้นไปเองครับผมคิดคิดถูกแล้วที่ไม่เอาขึ้นเอง
อ๋อเขาทำไอ้นี่แล้ว
แนะนำให้ซื้อน้ำด้วยนะ หายน้ำเดี๋ยวเปิดให้
ซื้อน้ำไปด้วยซื้อน้ำไปด้วย
อันอันนี้คนนอกมานี่จ่ายจ่ายไงบ้างสี่สิบเนาะ
จ่ายสี่สิบบาทครับ ครับ
ครับผม นี่ครับ
ซื้อน้ำด้วย ซื้อน้ำไปไว้ให้ลูกด้วย
ก็เดี๋ยวต้องกินกาแฟแล้วก็ แกแนะนำให้เอาน้ำขึ้นไปด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ เพราะว่าเดิน
เดินไกลอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
เยอะเดี๋ยวกระหายน้ำ
ครับคุณครับ โอ้โหบรรยากาศสดๆครับ <laughs> จ้า นี่ครับบรรยากาศข้างในตลาดยามเช้านะครับ
กาแฟกันไหมคะกาแฟร้อนไม่ร้อนคือร้อนนะคะ ถุงมือกันหนาวนะคะกาแฟกันไหมคะ
อ่ะอุดหนุนเลยแล้วกันครับผม <laughs> กาแฟแก้วเท่าไหร่ครับ
ข้างหน้าเลยค่ะพี่กาแฟแก้วยี่สิบค่ะ
กาแฟแก้วยี่สิบ
เดินทางมืดๆก็มีไฟฉายนะคะมีเน็ตใจเน็ตของวีพีโอแล้วก็
โอ้ อ๋อเน็ตกาแฟก็ได้ครับ
ถุงมือกันหนาวก็มีนะคะข้างบนอากาศเย็นกว่านี้
วอร์มก่อน แล้วเอาน้ำขวดด้วยครับ
ได้ค่ะ กาแฟก่อนไหมคะ กาแฟร้อนมีลมตีร้อนนะคะ
น้ำมีถุงพลาสติกหิ้วไหมครับ
มี มีค่ะ
อุ้ย
วิระวังนะคะ อะไรดีคะ เอาน้ำไหมคะ ไม่ร้อนที่ร้อนค่ะ เอากาแฟร้อนแก้วหนึ่ง ได้ค่ะแบบไหนดีคะข้างหน้าเลยค่ะ
เอาเอาน้ำด้วยครับ
ถุงมือสามฝาก็มีค่ะ เล่นโทรศัพท์สบายเลย ไม่ต้องถอเลย
โอ้เอาน้ำใส่แบบเข้มข้นเลยเนาะนี่เนาะ
ขอลองหน่อยนะคะ
เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นสามสิบห้าบาทค่ะ กาแฟแบบไหนดีคะหยิบมาเลย
เมื่อกี้ยังไม่ให้เงิน
แดงหรือเขียวหรือ
ต้องเขียว
ไม่เอาอันนี้เหรอ เอาแบบนี้ค่ะ เอานี้
ตอนเด่นอ่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าก่อน ค่ะ เอาคืนแล้วเอาหน่อย เก็บถุง เอา Coffee-mate อันน้ำตาลไหมคะหรือว่ากาแฟดำ เอาตัวนี้แหละตัวนี้ เอา Coffee-mate น้ำตาลไหมหรือว่าเป็นกาแฟดำคะ กาแฟดำหรือว่ากาแฟดำสองช้อนนะคะพี่ น้ำก็ขี้ข้านถือเนาะ
ถูกแล้ว โอ้คิดถูก ถ้าเอารถขึ้นมาเองนี่ไม่น่ารอดนะเมื่อกี้นี้ เพราะรถกระจกมันเป็นฝ้าไอ้น้ำนะทั้งกระจกหน้ากระจกหลังเลยมองไม่เห็นทางเลย คิดถูกแล้วค่าขึ้นมาก็ขึ้นสี่สิบลงสี่สิบนะครับ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ข้างหน้านี้นะครับ โอ้เดี๋ยวพาไปดูแลนด์มาร์กก่อนนะครับ ภูชี้ฟ้า นี่ครับผม ภูชี้ฟ้า อ่านี่ครับผม มาถึงแล้วภูชี้ฟ้าเอ้ยแต่ยังไม่ถึงข้างบนนะอันนี้ถึงป้ายข้างล่าง โอ้ดีดีคิดถูกแล้วกินกาแฟมันอุ่นท้องครับใช่ไหมอุณหภูมิลดเนาะ เคยพูดผิดอุณหภูมิเพิ่มนะ โอ้แว่นเข้าฝ้ามองไม่เห็นทาง <laughs> โอ้ชีวิต
ถ้าใส่แมสอะมันจะเป็นอย่างนั้นเลยพี่
ไอมันออกขึ้นตรงนี้
เพราะไอมันเข้าเข้าแว่นตา
<laughs> เอายังไม่ใส่ก็ได้แว่นเนาะ มันทางตอนนี้มันยังเย็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ ครับ
ครับผม โอเคครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs> ขึ้นทางนี้นะครับ <laughs> เอาลุย อ้าวเริ่มครับผม ขึ้นไปหกเจ็ดร้อยเมตรนะเอา ถึงไหนถึงกันแล้วมาถึงแล้วต้องลุยให้ถึงนะครับ นี่มองลงไปข้างล่างนะครับ แต่ว่าทางอย่างที่เขาแนะนำนะต้องมีไฟฉายครับผม พลาดมาก็ขาพลิกนะฮะ ค่อยๆไต่ไปแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาแนะนำอยู่ว่า ใส่ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องใส่แมส เพราะเดี๋ยวสักพักมา พอเดินเดินไปมันเหนื่อยก็ต้องก็ต้องถอดแมสอยู่ดี
เชิญเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ โอ้เดี๋ยวต้องได้ถอดแมสทิ้งแล้ว <laughs> หายใจไม่ทัน
เออออกซิเจนต่ำ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู อันนี้ปีนเขาขึ้นไปอีกครับผม มาไม่เคยคิดว่าต้องมาปีนเขาตอนตีห้าครับ เสียงที่กำลังหอบนี่คือเสียงคนจริงๆนะครับ โอ้มีผู้ร่วมชะตากรรมกันเยอะครับวันนี้ เมื่อกี้ลองถามแล้วต้องเดินต่อขึ้นไปนะครับ ก็เลยว่านั่งตรงนี้ก่อน พี่ที่เจอข้างล่างไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
ทำไมเดินเร็วจัง <laughs> แซงมาตอนไหนเนี่ย ครับอันนี้ขึ้นมาถึงภูชี้ฟ้าแล้วนะครับผมกำลังรอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวรอดูทะเลหมอก ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งจังหวัดนะครับเดี๋ยวก็เราจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็แม่สายนะครับผมอันนี้หลักเขตประเทศไทย ยี่สิบแปดศูนย์สี่ห้าเจ็ด นะครับผม นี่ประเทศลาว ก็จะเป็น ยี่สิบแปดศูนย์สี่ สองพันสิบสี่ นะครับ หลักเขตตัวนี้จะอยู่ที่บนยอดของภูชี้ฟ้านะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยว ค่อนข้างเยอะแล้วครับเพราะเช้าแล้วนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวลงจากภูชี้ฟ้าแล้วก็เดี๋ยว ไปที่เต็นท์เก็บของแล้วก็เตรียมเดินทางต่อนะครับผม แดดเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ โอ้ยระวังครับ
เฮ้ย
โอเค
都冇事啊，嗌咩啫？
ครับโอ เค
OK OK
โอเค
Thank you thank you。
ครับผม
我哋鞋我哋鞋好跣啊！
Take care take care ตอนเช้าก็ มันจะเป็นน้ำค้างที่พื้นนะครับ มันก็พื้นจะค่อนข้างลื่นนะครับผม การขึ้นลงก็ต้องระวังนะครับ เพราะบางทีพื้นรองเท้าก็มีผลนะ เพราะบางพื้นรองเท้าบางทีมันบางอันมันไม่จับ มันไม่จับพื้นนะฮะ เดินพื้นธรรมดามันก็ไม่เป็นไร พอเรามาเดินบนทางอย่างเงี้ย ลาดชันเงี้ย มันไม่จับแล้วมันก็ลื่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็เดินลงไป ตามทางนี้นะครับ